กราบเรียนท่านประธานที่เคารพผมสสจ่าพากสงขลาเขตเจ็ดพักสักเดียวได้ไหมเขตพื้นที่อำเภอนาทวีอำเภอสะบ้าย้อยและสองตำบลของอำเภอสะเดาสำนักแต้วสำนักกามวันนี้ผมมีเรื่องจะเรียนกับท่านประธานหน่อยเพราะว่าตอนนี้ประชาชนในพื้นที่ของผมเนี่ยเขาเดือดร้อนมากเขาเดือดร้อนมากเศรษฐกิจไม่ดีเลยน้ำมันก็แพงหมูก็ขึ้นขึ้นเม็ดเลยบ้าจริงผมไม่รู้จะทำยังไงแล้วที่จะช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ของผมมาท่านประธานน้ำมันก็โคตรแพงน้ำมันโคตรแพงท่านประธานขับรถขึ้นไปบนควนเนี่ยสองกิโลเทน้ำมันเกือบสี่ลิตรมันขึ้นควนท่านประธานเข้าใจไหมล่ะสี่ลิตรมันกี่บาทท่านประธานเกือบสองร้อยเกือบสองร้อยนะท่านประธานนะฟังให้ดีแล้วอย่างที่ตัดได้นะมันได้สองร้อยเจ็ดสิบเหลือเจ็ดสิบบาทท่านประธานขับรถออกไปซื้อใบจากยาเส้นเหลือหกสิบไม่ได้ซื้อกับข้าวเทแชร์รายวันก็ไม่ได้เสียทีท่านประธานแล้วมันจะอยู่ยังไงประชาชนจะอยู่ยังไงท่านประธานประชาชนจะอยู่ยังไงผมขอสักนิดได้ไหมว่าให้ประชาชนในพื้นที่ของผมเนี่ยมันอยู่ติดกับมาเลเซียให้มันใช้น้ำมันมาเลไปก่อนได้ไหมล่ะท่านประธานอย่าที่ไปจับมาท่านประธานต้องเข้าใจประชาชนมันอยู่ไม่ได้มันจะตายกันหมดแล้วตอนนี้เศรษฐกิจมันไม่ดีเลยขึ้นหมดขึ้นทุกอย่างเลยแล้วจะให้ประชาชนเขาทำยังไงล่ะมันทำอะไรไม่ได้แล้วตอนนี้พอเบี้ยไม่มีเมียมก็รบทุกวันท่านประธานรู้ไหมล่ะชาวบ้านครอบครัวเขารบกันทุกวันหวังเนี่ยเพราะอะไรล่ะเพราะไม่เบี้ยค่าใช้จ่ายวันหนึ่งอย่างน้อยสี่ร้อยตัดยางได้สองร้อยเจ็ดสิบติดลบร้อยสามสิบต้องไปกู้เบี้ยนอกระบบมาเพราะว่าอะไรอ่ะเพราะว่าในระบบเขาไม่ให้กู้เพราะว่าไม่ดินไปขำเขาผมไม่รู้ไอ้ทำเปลือแล้วชาวบ้านมันมาแหลงใส่อูทุกวันให้ชาวบ้านในพื้นที่ของผมใช้น้ำมันมาเลไปก่อนลิตรสามสิบกว่าบาทเสียงว่าดีกว่าลิตรห้าสิบบ้านเราให้มันใช้ไปก่อนเถอะท่านประธานเออค่อยว่ากันลาเรื่องภาษีช่วยช่วยกันไปก่อนใช่ไหมล่ะแล้วน้ำมันประเทศเราท่านประธานพูดถึงน้ำมันแล้วมันขึ้นเลยท่านประธานมันขึ้นใช่ไหมล่ะไอ้นี่ไอ้ที่เขาพูดพูดกันอยู่ว่าไอ้ค่ากลั่นน้ำมันน่ะแปดบาทท่านประธานสองสามปีที่แล้วมันหนึ่งบาทต่อลิตรวางนี้แปดบาทเย็ดหัวขึ้นเปลวเปลือละใช่ไหมท่านประธานพนักงานของบริษัทโรงกลั่นน่ะเงินเดือนไม่ขึ้นสักบาทค่าใช้จ่ายเท่าเดิมแล้วมันขึ้นมาแต่ไหนเจ็ดบาทมันต้องมีเหตุผลท่านประธานไอ้บริษัทโรงกลั่นน่ะมึงเป็นใครมึงมีอำนาจอะไรมึงขึ้นแบบนั้นน่ะประชาชนนี่ตายโหงอยู่แล้วตามใจใครแหละมาทำธุรกิจในประเทศไทยถ้าว่ามึงเอาเปรียบประชาชนมึงเจอคู่อะไรแบบเนี้ยผู้นำอ่ะใช่ไหมล่ะไม่ใช่ว่าเขาจะขึ้นกี่บาทก็ให้เขาขึ้นแล้วไม่ตายประชาชนอ่ะคนที่รับความทุกข์ก็คือประชาชนในเรื่องของภาษีน้ำมันก็เหมือนกันภาษีลุยไปหมดไม่รู้ภาษีอะไรต่ออะไรหยุดก่อนสักเดียวได้ไหมภาษีสัมปทานมิตรภาษีนำเข้าภาษีนู่นภาษีนี้ภาษีนั้นเต็มไปหมดแล้วให้เหตุผลว่าจะเอาไปช่วยเหลือประชาชนไม่ต้องเอาไปแล้วประชาชนมันเดือดร้อนอยู่นี่แหละการไม่เก็บภาษีนี่แหละการช่วยเหลือประชาชนท่านประธานว่าผมพูดถูกไหมล่ะประชาชนเลือกตั้งผมมาเนี่ยให้ผมมาพูดแบบนี้แหละคุณเข้าใจไหมล่ะท่านประธานเข้าใจไหมล่ะไอ้กระทรวงทุกกระทรวงเลยคุณเข้าใจหัวอกของประชาชนไหมล่ะเขาตายกันหมดแล้วขอบคุณท่านประธานค่อยทีหน้าเรา